ในวันที่จิตได้แจ้ง มันจะเป็นเองนะฟังบ่อยๆเดี๋ยวจิตมันเข้าใจมันจะเบาสังเกตนะ จิตที่มันคลายออกจาก อวิชชาคลายออกมา 25% นะมันจะเบาโล่งน้ำตาแตก คือมันจะเห็นไอ้เสียงนี้นี่เองมันสร้างทุกอย่างเลยเข้าใจตรงนี้ได้เมื่อไหร่นี่คือ 25% ทีนี้ฟังเข้าใจต่อไปนะมันจะเบาไปเรื่อยสังเกตฟังไปยิ่งฟังยิ่งเบายิ่งโล่งยิ่งเคลียร์ยิ่งหมดสงสัย ฟังไปฟังมามันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เสียงนี้มันให้ค่ามโนภาพให้ค่าอารมณ์ ให้ค่า อาการทุกอย่างหมดเลยเสียงนี้มันให้ค่าทุกอย่างเลยเนี่ย เราไม่ต้องไปดูอารมณ์ไม่ต้องไปดู อะไรสักอย่างเลยเสียงนี้มันให้ค่าทุกอย่างมันจะเห็นบ่อยมากเลยมันเห็นเสียงนี้พูดบ่อยมากเลย นี่คือ 50% ละ มันจะเบาโล่งแล้วน้ำตาแตกบอกให้ ทีนี้ แต่บางคนอาจจะไม่น้ำตาแตกก็ได้นะมันเกิดความเข้าใจเบาโล่งแล้วก็หลุดออกมาเบาแบบโอ้มันอัศจรรย์หรอก มันจะรู้เลยว่าเราจับหลักได้แล้วหมดสงสัยนะตั้งแต่ 25% มันหมดสงสัยไปแล้วนะบอกให้นะ มันหมดสงสัยว่า โอ้ยเราปฏิบัติมาทั้งชีวิตเพิ่งเข้าใจ จริงๆแล้วไอ้เสียงนี่ที่มันสร้างทุกอย่างเลยมันจะเข้าใจแบบนี้นะนี่คือจับหลักได้นะคือตกกระแส นี่คือ 25% หลังจากนั้นมันเห็นว่าไอ้เสียงนี่มันให้ค่าทุกอย่างเลยทั้งรูปธาตุนามธาตุเสียงนี่ให้ค่าหมดเลย นี่คือลักษณะ 50% ซึ่งมันจะเห็นบ่อยมาก ครั้งแรกเนี่ย 25% มันเห็นแค่ปึ๊กแล้วก็เข้าใจโอ้ เสียงนี้สร้างทุกอย่างแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็เสียงนี้พูดนั้นต้นไม้ก็เสียงนี้พูดมะละกอเสียงนี้พูดมะม่วงเสียงนี้พูด เฮ้ยเรากำลังคุยอยู่เสียงนี้ก็พูดว่าเรากำลังคุยอยู่ มันเห็นไอ้เสียงเนี่ยมันสร้างเรื่องนี่คือ 25% องค์ปัญญานะ ทีนี้พอมันเห็นบ่อยๆมันเห็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเองอัตโนมัติ ทีนี้มันเบาโล่งขึ้นเรื่อยมันเห็นว่าอารมณ์เอ้า ทุกข์จังเลยเอ้า ความทุกข์ก็คือเสียงนี่เหรอพูด สุขก็คือเสียงนี้พูด เอ้าทุกอย่างเสียงนี้สร้างเรื่องหมดเลยเหรอ มันเข้าใจละเอียดกว่าเดิมมากเลย ขั้นนี้เนี่ยเป็นขั้นที่มันไม่สนใจอารมณ์แล้วมันเริ่มมันทิ้งอารมณ์ว่างั้นเถอะ มันจะสนใจแต่ไอ้เสียงนี้เนี่ยที่มันสร้างทุกอย่าง เรียกว่าจิตตสังขารการปรุงแต่งการคิดปรุง ทีนี้ พอมันเข้าใจต่อไป มันเข้าใจไปเรื่อยจนมันเห็นความคิดตลอดเวลา เพราะมันไม่สนใจอารมณ์ไปแล้วนะมันเลยขั้น 50% ไปแล้วนะ มันเห็นเสียงตลอดเวลาเลยทีนี้หลับอยู่ก็เห็น ไม่ว่าจะทำอะไรมันเห็นเสียงที่มันพูดตลอดเวลาเลย แล้วมันไม่ต้องไปตั้งใจเห็นด้วยมันเห็นของมันเองตลอดเลยตั้งแต่ตื่นยันหลับ มันพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นโอ้โหมันนึกนู่นนึกนี่มีอารมณ์อย่างนั้นนี้มันเห็นตลอดเลย มันเห็นแล้วก็แล้วไปด้วยนะมันเห็นแล้วก็แล้วไปแต่มันเห็นตลอดอ่ะ มันปั่นของมันตลอดเวลาเลยหลับอยู่ก็เห็น นี่คือ 75% นะ แล้วมันเบานี่ไม่ต้องห่วงมันเบาโลกมันคลายออกแทบมันจะจบแล้วแต่มันยังไม่จบมันเข้าใจหมดแล้วแต่มันยังไม่ขาด มันเข้าใจหมดทุกอย่างเลยนะแต่มันยังไม่ขาด จิตมันตื่นของมันตลอดมันเห็นตลอด ทีนี้พอมันวันที่มันได้ 100% นะ มันจะทิ้งอาการที่มันรู้ มันจะหลุดออกมาจากไอ้อาการ ที่เป็นเสียงมันจะหลุดออกจากกันเลยแล้วมันเห็นว่าที่รู้อยู่นี่ก็ไม่ใช่เราด้วย เหมือนกับว่าเรากำลังขุดดินอยู่ ขุดดิน ใช้จอบขุดดินอยู่เพื่อจะปลูกต้นไม้ เราก็ขุดไปขุดไป สักพักหนึ่งก็มีเสียงรถเก็บขยะ มันวิ่งมา แล้วก็มองไป เราก็มองไปดูรถเก็บขยะโอ้มันวิ่งไปหึ่นมันก็ผ่านมาบ้านก็มองไปกลิ่นมากระทบ พอเรามองไปปุ๊บกลิ่นมันมากระทบทีเนี้ย มันรู้สึกกึก มันรู้ขึ้นมาว่าเอ้า มันได้กลิ่นของมันเองเหรอ มันเห็นเสียงที่ให้ข้าว่ามันได้กลิ่นของมันเองเหรอ แล้วไอ้อาการที่มันรับรู้ถึงกลิ่นนี้ มันรับรู้ของมันเอง มันเกิดความเข้าใจว่าที่รู้อยู่นี้มันรู้ของมันเอง ทั้งที่ฟังธรรมะพระอาจารย์มานานแล้วนะ เข้าใจหมดแล้วว่างั้นแต่พอจิตมันยอมรับความจริงมันจะเห็นชัดมากว่า เฮ้ยมันรู้ของมันเองขณะนั้นมันไม่ได้พูดหรอกมันจะรู้กึกถึงกลิ่น แล้วมันเกิดความเข้าใจขณะนั้นนะขนาดจิตเดียวนะปุ๊บแล้วก็ระเบิดเลยตุ่ม <laughs> ร้องไห้เลย เฮ้ยมันรู้ของมันเองแล้วมันก็พูดของมันเองมันไม่มีเราคือมันยอมรับว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราอ่ะมันเห็นทุกอย่างเป็นอนัตตานั่นแหละแต่มันไม่ได้พูดหรอกเฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังเห็นทุกอย่างเป็นอนัตตานะมันไม่ได้พูดแบบนี้ เวลาที่จิตมันเกิดความเข้าใจมันจะเกิดความเข้าใจปิ้งแล้วปึ้งเลย มันไม่ใช่มีภาษาบอกให้ตอนนี้ฉันเห็นอนัตตาแล้วไม่ใช่นะ มันจะเกิดความรู้ว่ามันไม่ใช่เราอ่ะมันรู้ปุ๊บขาดเลยอ่ะ <laughs> พอมันขาดปุ๊บมันมาเข้าใจทีหลัง โอ้ทำไมเราโง่แบบนี้ฟังมาตั้งนานเพิ่งเข้าใจมันไม่ใช่เราแล้วก็ร้องไห้มันรู้ว่าที่ร้องไห้นี่ไม่ใช่เราร้องด้วยนะ แล้วมันรู้ว่าที่พูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่เราพูดมันเหมือนกับมันแยกกันคนละส่วน นี่คือ สมบูรณ์เลยพระเจ้าอยู่ต่อหน้าก็ไม่ถามบอกให้ ได้แต่กราบพระเจ้าแล้วก็บอกว่าโอ้ยพ่อ ลูกทำไมโง่ได้ขนาดนี้แล้วมันร้องไห้บอกให้ นี่คือลักษณะแห่งพุทธภาวะที่สมบูรณ์หลังจากนั้นทำไมฟังเทปพระอาจารย์ต่ออย่าคิดว่าแค่นี้พอเพราะหลังจากที่เราเคลียร์ตรงนี้แล้วนะขาดชัดเจนแล้วนะ สักพักหนึ่งมันเริ่มกลับไปไหลไปความคิดนึกอารมณ์มันจะกลับไปเป็นคนเดิมอ่ะ มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่หลังจากนี้ไปมันจะต้องอยู่ได้ด้วยปัญญานะ ถามว่านับแต่นี้ไปเกิดไหมไม่เกิดหรอกทำยังไงก็ไม่เกิดแต่ปัญญาไม่มี ปัญญาไม่มีเพราะมันยังไม่รู้รอบทั้งหมดหรอก มันต้องเติมปัญญาต่อ บอกให้มันจะกลับไปสงสัยอีกเพียบเพราะปัญญามันไม่มี โยนิโสก็ไม่เป็น โยนิโสไม่เป็น สอนคนก็ไม่เป็นครูบาอาจารย์ที่เคยสอนมาก็อธิบายไม่สมบูรณ์ก็เข้าใจไม่ได้อีก ได้แต่โยนิโสพยายามเข้าใจเองแต่ก็เข้าใจไม่เป็นอีก <laughs> คือไม่มีอุปนิสัยที่จะรู้รอบ คือไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมาลื้อสัตว์ขนสัตว์เพราะงั้นองค์ปัญญาจะมีน้อยมากพวกนี้ นักปฏิบัติทั้งหลายที่องค์ปัญญาน้อยถึงต้องพยายามเดินจงกรมอยู่นั่งสมาธิอยู่ถึงแม้ว่าจะเกิดพุทธภาวะบริบูรณ์แล้วก็ตามแต่ก็ยังคงรักษาจิตอยู่ประคับประคองจิตอยู่ เพราะองค์ปัญญาน้อย แต่สำหรับผู้ที่มีองค์ปัญญามากนะพอมันขาดหลุดพวกออกไปเนี่ยมันเกิดองค์ปัญญา มาอธิบายธรรมะให้พวกเราได้ฟังตลอดแบบนี้ว่า มันพล่างพลูรู้ทุกอย่าง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมันจะปั่นอยู่อย่างนั้นไม่หลับไม่นอนเลยจนมันรู้ไปหมดเลยเอาเป็นว่าเกิดมาเพื่อมาลื้อสัตว์ขนสัตว์มันรู้หมด มีองค์ปัญญามีการโยนิโสอยู่ในตัวเองบริบูรณ์หมดเลย แต่สำหรับพวกเราส่วนใหญ่นะ ไม่ได้เป็นแบบนี้ เป็นประเภทที่เอาตัวเองรอดแบบรอดแหล่ไม่รอดแหล่เพราะงั้นฟังธรรมะต่อ ยิ่งฟังยิ่งเคลียร์ยิ่งฟังยิ่งเข้าใจแต่มันไม่บรรลุแล้วแหละมันเลยขั้นบรรลุแล้วแต่มันเป็นขั้นที่มันจะเริ่มรู้รอบ มุมใดที่มันยังติดยังคล้องที่เป็นสัญญาเก่าที่มันยังค้างคาเป็นความรู้ที่มันยังไม่เคลียร์มันจะเกิดความเคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ โอ้แล้วก็เข้าใจโอ้ยโอ้แบบนี้มันอ๋ออ๋อไปเรื่อยแหละ แต่การบรรลุธรรมมันบรรลุไปแล้วมันจบไปแล้ว หลังจากนี้จะเป็นองค์ปัญญาที่ไต่ระดับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนถึงไต่ระดับเป็นขั้นพุทธะ จิตก็จะสว่างไสวขึ้นไปเรื่อยตามแต่ขั้นที่ไต่ระดับไปถึงขั้นพุทธะ เพราะงั้นผู้ที่บรรลุธรรมเนี่ยมันจะเป็นแค่จิตไปแตะเนื้อธาตุได้แล้วก็ สว่างขึ้นมาเลย แต่มันยังไม่มีองค์ปัญญาที่ละเอียดขึ้นไปต่อนะเพราะงั้นพระอรหันต์เนี่ยจึงแบ่งไปอีกหลายเป็นแบ่งไปอีก4ระดับ นี่พูดโดยหลักแห่งตำรานะแต่ถามพระอาจารย์นะพระอาจารย์จะแบ่งโดยปัญญา มันจะแบ่งโดยปัญญาละเอียดขึ้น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  จนถึงขั้นจิต พุทธะ นั่นคือองค์ปัญญาสูงสุด ตั้งแต่สาวกไปจนถึงพุทธะนี่คือผู้ที่จบแล้วนะแต่ปัญญาต่างกันอีกมากต้องเติมปัญญาแต่ระดับต่อ เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรบรรลุให้มันได้เถอะนะ ถ้าโพล่งในธรรมเมื่อไหร่แล้วจะรู้เองจะค่อยๆรู้เองหรอก เนี่ยพูดไปก็ ไปจำอีก
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งในธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จัก ให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ